สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หากท่านเป็นอีกคนที่ชื่นชอบการบริโภคพืชผัก ท่านต้องรู้จักดอกขจร ดอกไม้กินได้ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ ลักษณะทั่วไปของดอกขจรเป็นไม้เลื้อยเถาเล็ก จะแตกยอดออกเป็นจำนวนมาก ส่วนลำต้นของมันมีน้ำยางสีขาว ใบของมันเป็นใบเดี่ยว ขึ้นเรียงตรงข้ามกันเป็นคู่ มองดูคล้ายกับรูปหัวใจ ใบมีความกว้างประมาณ 6 เซน มีความยาวก็ 10 เซนติเมตรได้โดยประมาณ ส่วนปลายของใบเป็นใบแหลม โคนใบเว้าเข้า ส่วนขอบใบเรียบดี ช่อของมันมีช่อสีเหลืองอมชมพูอ่อนๆ ออกมาเป็นช่อแบบซี่ร่ม ส่วนดอกย่อยของมันจะมีกลีบเลี้ยงเชื่อมติดกันไปตลอด ส่วนปลายแยกออกเป็น5แฉก กลีบดอกจะเชื่อมติดกันเป็นหลอดสั้นๆ ปลายแยกออกเป็น5แฉกเหมือนกัน ดอกขจรจะบานไม่พร้อมกันนะครับ ดอกอ่อนของมันออกเป็นสีเขียวๆ เมื่อบานเต็มที่จะส่งกลิ่นหอมตั้งแต่ช่วงบ่ายไปเลย ดอกขจรจะออกมากที่สุดก็ตั้งแต่ต้นฤดูหนาวไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วชอบเอาดอกขจรมากินเป็นผัก หรือจะประกอบอาหารรับทานก็ตามใจท่านเลยครับ และถ้าหากท่านอยากจะปลูกไว้กินเองในบริเวณบ้านก็สามารถทำได้นะครับ เพราะไอ้เจ้าดอกขจรเนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ขึ้นได้ดีในดินทุกสภาพเลยก็ว่าได้ ส่วนชาวสวนที่เขาปลูกขายนั้น เขาจะปลูกในดินร่วนปนทราย หรือดินที่มีความร่วนซุยมากๆ เพื่อให้ได้ผลผลิตงามๆ ไอ้เจ้าต้นขจรเนี่ยปลูกไม่ยากเลยครับ เพราะมันเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดๆ ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไรนัก บางวันผมลืมรดน้ำหรือไปต่างจังหวัดกลับมาก็ยังไม่ตายเลยครับ ไอ้นี่มันทนทายาททนต่อสภาพความแห้งแล้งได้สบายมาก ส่วนตัวผมแล้วจะรดน้ำให้มันทุกๆ2วัน ก็รดให้ครั้งหนึ่งก็พอแล้ว และถ้าหากท่านต้องการขยายพันธุ์ดอกขจร ก็สามารถทำได้ไม่ยากเลยครับ ท่านจะขยายพันธุ์ด้วยการปักกิ่งชำหรือจะทาบกิ่ง ก็แล้วแต่ท่านเลยครับ แบบไหนก็ได้ บางคนถามถึงสรรพคุณทางยาของดอกขจรว่ามีไหม เท่าที่ผมทราบมาในสมัยก่อนนู้นนะครับ เขาเอาดอกขจรมาผสมทำยาหยอดตากัน แต่สมัยนี้แนะนำให้ไปร้านขายยาน่าจะดีกว่านะครับ เพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนรายการอาหารกับดอกขจรนั้นก็ต้องเป็นแกงส้มดอกขจร ยำดอกขจร แกงจืดดอกขจร ไข่ตุ๋นดอกขจร ข้าวต้มดอกขจร หรือจะกินกับน้ำพริกอย่างผมก็ได้ครับ สุดท้ายของรายการแล้วกับผมก็หวังว่าท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับดอกไม้กินได้อย่างดอกขจรไปบ้างนะครับ ท่านชอบกินดอกไม้อะไรครับ ท่านหาซื้อมาจากตลาดหรืออยากจะปลูกไว้กินเอง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม